โอ้ย
เก็บลูกปืนอีก
โอ้
เก็บปืนทัน
โอ้โหมันลงมาคนเดียวเอ้าไอคนนี้ที่มันยิงเราตายที่แล้วเนี่ย
เก็บได้แต่กระสุน เสื้อผีเสื้อ ฮาโลวีนไงฮาโลวีน
ฮาโลวีนมันใช่เดือนนี้เหรอ ไม่ใช
มันเติมมา
่ อ๋อเหรอ
โอ้โหตึกใจเย็นยืนทำอะไรวะน่ะ
อืม
มีการเอียงคอรอด้วย ออกเลยมั้งเนี่ย ดีว่ะ อุ้ยล้ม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 เกือบล้ม ทำได้หรือวะเนี่ย อ้าว
อยู่ชั้นเนี้ย
Enemies ahead!
มันมีกี่ตัววะน่ะ
ตุ้ม ตาย เอ้า
น้ำ
กี่ตัววะน่ะ
เอ้ย
มีคนวิ่งมาพอ
มีคนวิ่งมา อ๋อเปลี่ยนตะโขบกัน ใครอยู่ใกล้ๆวะพี่ไหม
อยู่บนหัว
มันอยู่ในตึกอะ ใครวะ ไม่เสียงกึก
ดีคุณสุวิภาสวัสดีคุณเบสครับสวัสดีครับ เก็บของตึกนู้นก่อน3 ศพ
เอ้า หายจ้อย ใครวะ วิ่งหนึ่งกึก
กี้ทำไมระเบิดมันระเบิด2อันวะ โดนไปลูกเดียวไม่ใช่เหรออ๋อระเบิดมันหล่น
เอ้ยนั่นหัวป่ะน่ะ เอ้ยรถมา
เกาหลีแรงมันขึ้นยากกว่าเซิร์ฟเอเชียเยอะเลย
จอด
เพื่อนมันหรือเปล่า
เข้าไปแล้ว
วิ่งเข้าไปทำไมวะเนี่ยตึกเนี้ย
ข้าก็แอบมองเจ้าตั้งนาน ไม่ค่อย
ผีเสื้อมาจากไหนวะ
เท่อะดิ เหมือนตึกแดง ถ้าไม่ได้ตาฝาด หรือมันบั๊กวะ ไป
อ๋อ
ไหน
ไพ่วันนี้
โอ้โหยิงอยู่บนรถเลยเหรอ
อ๋อฝั่งนู้นอ๋อ มันยิงจากไหนวะ
นี่เหมือนมันขับรถเลยอ๋อใช่ใช่มันขับรถ เต็มคันรถเลย ตกรถไปเด็สองคน
อ้าวขับไปเลย
แต่คน
What?
ทิ้งเพื่อนลงคอเลยเหรอวะ สองคนเลยนะเว้ย คานใหญ่คานกันใหญ่ ยังอ๋อนี่เนี่ย
เอามันปาอ๋อนั่นไง
มันอยู่ตึก
เอายิงไม่ทัน
หลังสุดเลย
เอามันปาโมกให้พลอยข้ามอ๋อ ไอเนี่ยใครมันยิงวะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ติดหิน
บ้องแบงบ้องแบงเนี่ยอยู่ไหนวะนี่ อืม ไอ้ยมอไซค์
ทางไหน
เอ้ยมอไซค์คว่ำมอไซค์คว่ำซ้ายซ้ายนั่นน่ะ
สี่
อ๋อ
มอไซค์มันคว่ำ
ตอนอ่ะ
จอด ลง ฝั่งหนึ่งยิงพลอยระวังบ้านเต็มเลย
โอ้
หลบมาก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ปืนค่าก็กาหลัวมากเลยเออมันกำลังวิ่งขึ้นมาชาร์จอีเจสขวา
ปาดมันเลย
แอบดูก่อน
มันขึ้นมาทางไหนอะ
เนี่ยตรงต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้
อ๋อได้แล้ว
ปาไฟเข้ามา อยู่เนิน
โหล้ม
เอ้า
โดนอีกฝั่งหนึ่งยิง
ไปไม่กล้ายิงเลยเดินซ้ายยิงเนี่ย
ขอบคุณ10 ดาวจากน้องโจ๊กนะครับขอบคุณมากครับสุดยอดครับผมขอบคุณครับ โหโดนด้วย
วิเจ๊ลบลบลบ
อู้เต็มหูเลย
นี่ฆ่ามันปะ
สวยอุ้ยเอา
ล้มหนึ่ง
มาอีกฝั่งหนึ่ง
เอ้า
ระวังนะฝั่ง275มาละยิงมันก่อน
ปืนบ้าเลยวะเนี่ย
อ๋อโดนระเบิดไม่ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้ วิ่งเลย
กระสุนพอจะหมดละ
เนี่ยทรายนั้นมันคานมาตรงนั้นใช่ไหมพลอย
อืมนั่นน่ะ
ตายหมด หาหมวกก่อน
เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
อยู่ชั้นบนนั่นเลยมันจะขึ้นข้างบนเนี่ยขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
อ่าใช่
ยิงไม่ได้ติด ตาย
อ่ะ เธอ ปัง
อ๋อนี่ไงนั่งอยู่ตรงบักกี้อ่ะ
บักกี้อยู่ตรงไหนวะ
เอ้าตายเลย นู่นมันยิงคน แถวเนี้ย
Enemies ahead!
งานรถ
โอ้โห สุดลูกหูลูกตา
อ๋อเต็มเลยพลอย4ตัวทาง120
โอ้
ตรงบ้านหมา ล้มไปตัวหนึ่ง
อืม
ซ้ำได้เม็ดหนึ่ง
โอ้คุณแปดยิง MK ไม่ได้เลย
โดนนัดหนึ่ง โดนอีกนัดหนึ่ง ขึ้นเลยนะพลอย
อืมอืมตาม
<coughs> เฮ้ย
ล้มอีกตัวหนึ่ง
ยิงอะไรของมันวะ เบิดถึงวะเนี่ย ถึงเว้ย
อ๋อมันยิง airdrop
ไม่ถึงวะ โอ้โหเกือบล้ม
อ๋อมันอยู่เนินนี่หว่า
ขับรถหนีเหรอ
โอ้โหยืนนั่งชุบเพื่อนอย่างเงี้ยเหรออีหนู เดี๋ยวมันตัวเดียวอ่ะ อืมตายหมด
เออ
เธอนั่งชุบเพื่อนแล้ว smoke หมด เอ้า airdrop หล่นก่อน ไปเอาดิ โอ้โห ทิ้งคูณแปดแล้วเอาคูณแปดมาทิ้งละ
ไม่เอา มีละ
อันนี้ก็ MK นี่หว่า โอ้ไม่มีใครมีคาเลยเหรอ
หรือคอมเล่นอันนี้เล่นใน iPad ครับ ถ้าในคอมผมจะเล่นอีกตัวหนึ่งอ่ะ PUBG Lite ครับ เหลือ12 10คน
เหลือเยอะจัง
เออ
เฮ้ยรถอ๋อ
รถ
บนเขาทาง255มีรถจอดสองสามคันสองคัน
ไม่รอดว่ะตรงนี้ต้องขึ้นบิกขึ้นรถมาพลอย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วทาง175อยู่บนเนิน เนี่ยซ้ายเนี่ยเนินอยู่ตรงนี้เลย
เหรอ งั้นก็เข้าบ้านหลังนี้
อืมอยู่ตรงต้นไม้
Enemies ahead!
ฝั่งนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นปะ นั่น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  นั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้ตัวเดียวน่ะ เห็นปะ มันวิ่งอยู่ข้างล่างตัวเดียว ยิงมัน
อ๋อนี่อ่ะ
ตัวเดียว
บนเขากำลังขับรถ
ปั๊มยาก่อน อ๋อวิ่งลงมาแล้วนะตัวหนึ่ง อ๋อนี่วิ่งมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
มันจะขับรถมาแถวนี้เว้ย ไปรอยิง
อ๋อตรง285อีกตัวหนึ่ง เข้ารถ
ไอ้จะสโมกให้เพื่อนเหรอ
นู่นนู่นนู่นตรงริมเลย305เหลือสามตัว <coughs> อ๋อนอกโซนตัวหนึ่ง
พี่เห็นตัวอยู่บนเนินเขาเนี่ย ไอ้โหไม่ล้ม
โอ้ยไม่ล้มไอ้บ้า
มันโดนไอ้ดับป่าวะเมื่อกี้โดนดิ
พอยิงโดนไป3-4เม็ด เหลือมันตัวเดียวตรงนั้นแหละ วิ่งละ
กินยาครับจะได้วิ่งไวๆ เฮ้เหลือเกิน อยู่ข้างบนนี้ใช่ปะ
อืมบนหัวพลอยเนี่ยอยู่เนินน่ะเนินข้างหน้า
ใช่อีกเนินหนึ่งเด
ปาระเบิดไปแล้ว
ดูไว้นะ
ปิ้ว
จะวิ่งก่อน
อยู่อีกเนินหนึ่งอะปาไม่ถึง
ไม่เห็นวะ อ๋อ ฝั่งนู้นเลย
อ้าว
เนี่ย
นี่ไง โอ้โด
เย่กินไก่
โธ่ เชื่อล้ม โธ่ เชื่อล้มเลย